สวัสดีค่ะ ชื่อวานะคะ ปัจจุบันค่ะเป็นนักลงทุนในกลุ่มของบ้านมือสองค่ะ แล้วก็ตอนนี้เน้นรีโนเวทนะคะในบ้านของคนโซนโคราชทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำงานในส่วนของตัวนายหน้าด้วย ในส่วนของงานนายหน้าแล้วก็งานรีโนเวทค่ะ ก็เริ่มมาจากแบบเต็มตัวนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ปีที่ห้าแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้งานแรกตั้งแต่เรียนจบมาคือเป็นงานขายบ้านโครงการ ซึ่งเราทำมาประมาณ สาม ปี แต่ว่ามันก็นานมาแล้วเนาะประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว ห้า ปีให้หลังมาเนี้ยค่ะ เราก็มีโอกาสได้ขายบ้านให้รุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ เป็นเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานเดียวกัน เหมือนฝากขายบ้านอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยใช้ตัวความรู้เดิมของเราค่ะ มาขายบ้านให้พี่เขา ปรากฏว่าอ่ะขายได้ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่ทำอะไรเสริมกับงานหลักงานประจำของเราเนาะก็เลยเริ่มต้นงานนี้ค่ะด้วยงานนายหน้า แล้วก็พอมามีงานนายหน้าเสร็จปั๊บเราก็เลยมองหาเพิ่มเติมค่ะว่าในส่วนของความรู้ที่เรามีเนี่ยเราก็มีความรู้ในเรื่องของงานรีโนเวทงานก่อสร้างนิดๆหน่อยๆเนื่องจากงานเดิมที่เราเคยทำเนี่ยเราขายบ้านด้วยแล้วเราพาลูกค้าไปดูหน้างานด้วยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรารีโนเวทบ้านขายเนี่ยมันก็น่าจะดีเหมือนกันเลยทำให้มาเป็นงานนายหน้ากับงานรีโนเวทบ้านขายจนถึงทุกวันนี้ค่ะหลังนี้ใช้ระยะเวลารีโนเวทค่อนข้างเยอะกว่าหลังอื่นๆเนาะเนื่องจากว่าเราเจอกับปัญหาค่ะเป็นเรื่องของตัวผู้รับเหมา
อืม
เนาะซึ่งหลังเนี้ยจบผู้รับเหมาอยู่ที่สามชุดตัว budget ที่เราตั้งไว้ในเรื่องของรีโนเวทอะค่ะมันก็สูงขึ้นไม่ได้ลดคุณภาพหรือสิ่งที่เราวางไว้ว่าจะรีโนเวทเนาะแต่ว่าเรายอมในเรื่องของตัวกำไรน้อยลงค่ะเพราะเราคิดว่าการรีโนเวทบ้านค่ะมันจะเหมือนเราต้องทำให้เหมือนบ้านเราอยู่ มันถึงจะรู้สึกว่าอ่าโอเคลูกค้าถูกใจพอใจไปเกิดการบอกต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นของบ้านนี้นะคะหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวโรงรถหน้าบ้านนะคะ
อืมตัวนี้
ที่เป็นหลังคาทรงสูงเปิดขยายหน้ารั้วเป็นสองจอด
อ่า
จอดรถได้เต็มคันแล้วก็มีเรื่องของครัวด้านหลังค่ะที่เราจะเต็มให้เลยค่ะคือรั้วเนี่ยของเดิมเขาจะมีแต่รั้วโปร่งด้านเดียวนะคะของเราอ่ะรื้อด้านนี้ออกหมดเลย
อืม อืม อ่า
แล้วก็ทำเป็นสองจอดเข้าออกได้สองทางจอดรถเก๋งได้จอดรถกระบะได้แล้วก็จะมีช่องสำหรับ บังตาตรงนี้ค่ะเพิ่มให้ติดตัวบ้านเลขที่กล่องปลั๊กไฟออดอะไรให้เรียบร้อยค่ะหลังคาของโครงการค่ะจะมีมาให้ส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นติดตัวบ้านแล้วก็เชิงชายจะเหมือนเหมือนหลังข้างๆแบบนั้น
อ่า อ่าครับ
ซึ่งเรามองว่าหลังคาค่ะถ้าใช้ตัวเดิมแล้วต่อเติมออกมาเลยอ่ะมันจะต่ำแล้วก็มืด
อืม
ข้อเสียก็คือลมจะไม่เข้าแล้วก็แสงจะไม่เข้าเราก็เลยทำการรื้อทั้งหมดออกเลยในส่วนของหลังคาโรงจอดรถแล้วก็ทำโครงเหล็กยกระดับขึ้นไปค่ะทีนี้ความพิเศษเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวท้องหลังคาค่ะเราใช้เป็นแบบ พี ยู โฟม ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือหนึ่งในเรื่องของการซับเสียงเวลาฝนตกสองในเรื่องของระดับอุณหภูมิในบ้านค่ะมันจะลดลง แล้วก็ระยะการใช้งานตัวนี้จะอยู่ได้แบบยาวๆเลยค่ะ คอนเซปต์ของเราค่ะในการทำหลังนี้นะคะ ก็คือเราต้องการในเรื่องของแสงแล้วก็ลมนะคะ
อืม
ซึ่งเรามองว่าถ้าเราทำปิดไปทั้งหมดเลย
เออแต่ลมดี
ลมจะไม่เข้า อย่างตอนนี้ที่ยืนอยู่เนาะ
เออลมดีลมดี
ก็จะมีลมผ่านตัวบ้าน ซึ่งหนึ่งลมผ่านตัวบ้านจะลดเรื่องอุณหภูมิของตัวบ้านด้วย การระบายความร้อนออกจากตัวบ้าน แล้วก็ในเรื่องของตัวแสงค่ะจะเข้าได้ดีมากขึ้นค่ะ หลังคาสูง สอง เมตรกว่าค่ะ หรือข้างๆตรงนี้ออกเลยค่ะ
เรื่องเก่าออก
แล้วเราก็ทำระดับใหม่ขึ้นไปให้มันยกสูง
อ๋อ
แล้วก็คุมเต็มพื้นที่ เราไม่ได้ทำต่อจากตัวเดิม ข้อดีของการทำหลังคาสูงนะคะ ก็คือหนึ่งเนาะเราใส่ตัวหลังคา พี ยู โฟม เพื่อลดอุณหภูมิตัวบ้านแล้ว มันจะมีเรื่องของตัวแสงภายในบ้าน
อืม
ที่จะทำให้เจ้าของบ้านประหยัดไฟได้ด้วย อย่างตอนนี้เราอยู่ในตัวบ้านนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปัญหาของบ้านหลายๆหลังที่มีหลังคาหน้าบ้านที่ต่ำค่ะ มันจะไม่มีแสงเข้าตัวบ้านหรือแสงเข้าน้อย แต่ว่าอันเนี้ยแสงเข้าเยอะในส่วนของกลางวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้ อยู่ได้เลยแบบประหยัดไฟอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
ในส่วนของตัวบ้านนะคะ คืองานของเดิมๆอ่ะมันจะดีอยู่แล้ว เราก็เก็บในส่วนที่มันเป็นปัญหาเพิ่มเติมเนาะ
อืม
อย่างเช่นผนังที่ขึ้นราเราก็จะ skim coat ใหม่ หลังเนี้ยคือ
อืม
skim coat ทั้งหลัง แล้วก็ในเรื่องของตัวห้องน้ำเราก็ปรับปรุงฟังก์ชันการใช้งานให้มันสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของฟังก์ชันตัวบ้านนะคะ ก็หลังเนี้ยหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของหน้าบ้านที่จอดรถสองคัน แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบไฟเราเดินใหม่ทั้งหลัง
อืม
เนื่องจากว่าหลังเดิมเนี่ยพอเราเข้ามาสำรวจแล้วจุดไฟคือน้อยมาก
อืม
อย่างห้องรับแขกตรงนี้มีโป๊ะโคมกลางแค่จุดเดียวนะคะ ห้องนอนมีโป๊ะโคมกลางแค่จุดเดียว ฉะนั้นปัญหาของหลายๆหลังหรือคนที่อยู่อาศัยเนี่ยคือแสงไม่พอแสงไม่พอปั๊บมันทำให้ห้องยิ่งมืด หรือในช่วงที่แบบกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของยุงเรื่องอะไรเนี่ยมันจะอยู่ได้ง่าย
แล้วด้านหลังเนี่ยตอนที่คุณวาซื้อมาเนี่ยมันมีให้อยู่แล้วไหมตรงนี้
เอ่อด้านหลังไม่มีหลังคาค่ะ แต่ว่ามีเคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะที่ที่เป็นตัว I ตัวเดียว ซึ่งเอ่อเราก็มองว่าจริงๆในส่วนของครัวมันก็เป็นจุดสำคัญส่วนหนึ่งของคนอยู่อาศัยในบ้านค่ะ เราก็เลยทำหลังคาเนี่ยให้มันเป็น step ยกสูงเหมือนกัน ใส่หลังคาเป็นแบบ พี ยู โฟม มีช่องโปร่งแสงเพื่อรับแสงเข้ามา แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเดิมเป็นตัว I ค่ะ เราทำการต่อเติมเพิ่มหล่อตัวเคาน์เตอร์ครัวเพิ่มค่ะ เป็นตัว L แล้วก็เราก็คิดฟังก์ชันให้เลยในเรื่องของการใช้งานค่ะ อย่างตรงเนี้ยก็จะวางเตาแก๊ส มีเจาะรูเตาแก๊สให้ ตรงนั้นมีปลั๊กสำหรับหม้อหุงข้าว แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน ด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของ อันนี้คือฟังก์ชันที่เราคิดให้ แล้วก็ในส่วนของจุดในครัวค่ะ ก็จะมีทั้งจุดปลั๊ก จุดน้ำดีนะคะ อันนี้สำหรับตู้เย็นเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นฝาท่อพักน้ำรอบบ้านค่ะ จริงๆต้องบอกว่าหลังเนี้ยเดิมเนาะที่มาซื้อค่ะ รอบบ้านเป็นดินหมดเลย ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเลย แล้วปัญหาที่พบก็คือเวลาฝนตกค่ะ น้ำฝนเนี่ยก็จะลงที่ดิน แล้วก็ดินทรุดรอบบ้าน
อืม
นี่คือปัญหาของหลังนี้ ฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ทำการปูคอนกรีตทั้งหมดแล้วปูกระเบื้องทับ ในส่วนของความสวยงามเราก็จะเน้นกับช่างกระเบื้องค่ะ
อืม
อย่างเช่นกระเบื้องเราเป็นลายเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะให้ช่างเนี่ยดูในเรื่องของการต่อลายให้เรียบร้อย
อืม
ฉะนั้นเวลามาอยู่มันก็จะดูไม่น่าเกลียด อันนี้ห้องน้ำเอ่อเราเราปรับฟังก์ชันเพิ่มดีกว่า ไม่ได้เรียกว่าทำใหม่ทั้งหมดนะคะก็
อ่า ครับ
อย่างแรกเลยเป็นเรื่องของตัวตัววงกบนะคะกับประตู
อืม
ซึ่งบ้านเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้วงกบที่ต่ำกว่า สอง เมตรนะคะ อันนี้เราเอาออกเลยแล้วก็ใส่เป็นแบบ สอง เมตร เป็นแบบมาตรฐานของปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวในห้องน้ำค่ะ
อ่า ครับ
ในห้องน้ำเนี่ยเดิมเนี่ยจะเป็นแบบการปูกระเบื้องแค่เมตรกว่าๆด้านบนเนี่ยจะเป็นคอนกรีตทาสี ปัญหาก็คือพอใช้นานๆไปปั๊บผนังเจอความชื้น สีหลุดล่อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ไปสรรหาเลยสรรหากระเบื้อง สีเดิมเกรดเดิมเฉดเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็หาอยู่หลายร้านจบที่ที่เดียว
อืม
แล้วก็ ในส่วนตัวนี้มันจะปิดปัญหาในเรื่องของตัวผนังชื้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราทำในเรื่องของตัวกั้นส่วน กั้นส่วนของโซนอาบน้ำโซนชักโครกส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างเงี้ยค่ะทำบังอายเพิ่มเติม เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้สะดวกสบายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตไหมคะว่ามายืนในหลังเนี้ยมันจะไม่ได้ร้อนมากเนาะถามว่าความร้อนมีไหมมี
อืม
แต่ว่า
อืม
หลังเนี้ยมันร้อนน้อยกว่าหลังอื่น เพราะว่าอะไรเรากันความร้อนตั้งแต่หลังคาหน้าบ้านค่ะ ทีนี้พอความร้อนมาน้อยปั๊บมันทำให้ในตัวบ้านเนี่ยระบายอากาศได้ดี ความร้อนน้อยลง
อืม
ประกอบกับเราทำหลังคาด้านหลังค่ะที่เป็นครัวเนี่ยเป็นแบบยกสูง ทีนี้ลมพอเข้าหน้าบ้านปั๊บออกหลังบ้านมันโฟออกข้างบ้านค่ะ
อ่า
อันนี้คือข้อดีนะคะที่เราแบบคิดให้ เพราะว่าหน้าร้อนเมืองไทยตอนนี้คือร้อนมาก
อ๋อ
สี่สิบเอ็ด องศาแต่หลังนี้เอาอยู่
พูดถึงว่าทำไมถึงเลือกบ้านหลังนี้มาจับมารีโนเวทขาย
ต้องบอกอย่างแรกก่อนเนาะเราเราเลือกในโซนที่มีผู้อาศัยต้องการที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก
อืม
ซึ่งในหลังนี้ค่ะ
อืม
ก็จะอยู่ในส่วนของโซนเขตอุตสาหกรรม
อืม
ซึ่งโซนเขตอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่มีคนหาบ้านเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สองในโซนนี้เนี่ยราคาบ้านเนี่ยไม่แพงมากจับต้องได้ แล้วก็สามค่ะทำไมถึงต้องเป็นหลังนี้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราเคยรีโนเวทหลายๆหลังที่เป็นโครงการหมู่บ้านเปิด
อืม
ใครจะเข้าจะออกก็ได้หนึ่งเป็นเรื่องของความปลอดภัย แต่โครงการนี้ค่ะเป็นหมู่บ้านปิดเข้าออกทางเดียว สองเป็นเรื่องของตัวบ้านนะคะ โครงการนี้ตัวบ้านเนี่ยยกสูง ตัวโครงการเนี่ยยกสูงกว่าพื้นถนน ฉะนั้นปัญหาเรื่องของตัวท่อระบายน้ำค่ะที่เคยเล่าให้โค้ชชัยฟังก็คือว่าปัญหาหลักๆของบ้านมือสองเป็นเรื่องของท่อระบายน้ำ
อืม
เวลาฝนตกเนี่ยถ้ามันมีน้ำพุออกจากท่อหน้าบ้านแสดงว่าท่อโครงการนั้นตัน
อืม
แต่หลังเนี้ยคือท่อแบบโล่งมาก
อืม
เนื่องจากว่าหลังเนี้ยท่อพักน้ำในโครงการค่ะ จะเป็นท่อพักน้ำของบ้านพักอาศัยอย่างเดียว น้ำของด้านนอกเนี่ยมันจะไม่ได้เข้ามาปนในโครงการเลย อันนี้คือข้อดี
อืม
ค่ะ
อืม แล้วเอ่อเห็นว่ามันมี ยูนิตไม่เยอะด้วย
ใช่ค่ะ ก็โครงการนี้มีเอ่อยูนิตไม่มากค่ะ ประมาณร้อยนิดๆ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของลูกบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอยู่อาศัย
อ่า
เป็นบ้านเช่ามีนะคะ แต่เพียงแค่ว่าในส่วนของการอยู่อาศัยของแต่ละหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบอยู่แบบเหมือนคนทำงานค่ะ ไม่ได้เสียงดังมาก เหมาะกับการพักผ่อนหรือใครที่แบบอยากอยู่บ้านที่มีความปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาเลือกโครงการนี้ก็ได้ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยคุณวาตั้งขายไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นค่ะ
อ่าคือเมื่อกี้เช็คกับทางด้านข้างนี้ทอส
ด้านข้างนี้ทอสอคือล้านสามปลายที่ยังเป็นบ้านแบบเดิมๆ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้รีโนเวทค่ะ
อ๋อนี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นประเมินเกินนี้แน่นอน
ห้าแสนห้าหมื่น เกินได้แน่นอนค่ะ
โอเคก็ติดต่อเบอร์คุณวาได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ